กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับโปรโมชั่น Nissan Almera นะครับ เดือนสิงหาคม 2568 คันนี้เป็นรุ่น V นะครับ ราคาขายอยู่ 669,000 บาทนะครับ โปรที่ 1 นะครับ ดาวน์ 1,850 บาท ผ่อน 9,632 บาท 84 งวดนะครับ โปรที่ 2 นะครับ ดาวน์ 11,800 บาทนะครับ ผ่อน 9,182 บาท 84 งวดเช่นกันนะครับ และอีกโปรหนึ่งนะครับ เป็นโปรที่ 3 ดาวน์ 101,850 บาทนะครับ จะผ่อน 0% 48 งวดครับ งวดละ 12,024 บาทนะครับ และอีกโปรที่ 4 นะครับ ดาวน์ 135,800 บาทนะครับ จะผ่อน 0% ได้ถึง 60 งวดเลย อยู่ที่ 9,054 บาทนะครับ 60 งวด และยังมีอีกนะครับที่ผ่อนและดาวน์แบบ Easy Pay นะครับ ดาวน์ 1,850 บาท ผ่อน 8,607 บาท 60 งวดนะครับ และอีก 36 งวดเนี่ยผ่อน 8,100 บาทครับผม และอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะครับของ Easy Pay ดาวน์ 11,800 บาทนะครับ ผ่อน 8,189 บาท 60 งวด ส่วนอีก 36 งวดจะผ่อน 8,100 บาทนะครับ สนใจโทรหา 0920694444 ครับ นาคินเซล nissan ลำปางครับผม